สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ อยู่กับผมครับตัวโน้ตชายไร่สกุลทองครับ โอเคครับ วันนี้พามาดูน้องดาว น้องดาวอายุครบหนึ่งเดือนแล้วครับ พอดีตอนออกใหม่ๆไม่ได้ถ่ายนะ นู่นเป็นลูกแม่ ดำนี่นะครับ ที่บอกว่าที่จะคลอดตอนนั้นกับแม่แดง ตอนนั้นลูกเขาอยู่นู่นนู่นเห็นแต่ขา อันนั้นเดือนพี่เดือน อันนั้นชื่อเดือน อันนี้ชื่อดาว อันนี้แม่ตั้งให้ชื่อดาว ชื่อดวงดาวนะครับ ออกอายุได้หนึ่งเดือนแล้วครับ อายุได้หนึ่งเดือนแล้ว เดือนกว่าๆแล้วแหละ นี่ครับ ตอนนี้จับได้ ตอนออกใหม่ๆแม่ไม่ให้ใกล้เลยครับ จับไม่ได้ อันนี้ยืนเฉยๆเดี๋ยวเขาก็มาหาเองครับ เขาจะมาเล่น อ่านี่พี่เขาชอบชนอี ม็อก ดื้อไอตัวนี้ดื้อ ดู กำลังเริ่มสงสัยครับ อยากรู้อยากเห็น กำลังดื้อครับ น้องดวงดาว อ่าเออเจ้ามนุษย์ <laughs> น้องดวงดาวครับผมนี่แม่เขาครับ ตัวสีดำ น้องของไอ้หมอก น้องของไอ้หมอกตัวสีเทา ชื่อน้องดวงดาว ถ้าเป็นน้องของไอ้ช็อกโกแลตก็จะเป็นน้องดว ไอ้ น้องเดือน น้องดวงเดือน นี่แหละครับกำไรชีวิต กำไรของการ เลี้ยงวัวต้องรอเวลาครับ ใช้เวลานาน แต่เห็นผลแน่นอนครับ เห็นผลแน่นอน ได้กำไร โอ้ย เป็นหวัดไม่สบาย ฝนตก เห็นผลแน่นอน แต่ต้องใช้เวลานิดนึง เพิ่งจะได้จับวันนี้แหละครับ เขาเพิ่งจะให้จับ ปกติเดินหาไม่ได้เขาจะเดินหนี แต่วันนี้เขาเดินมาหาเอง น้องดวงดาว ชอบหยอกเห็นแม่พูดให้ฟังว่า เขาชอบมาเล่นด้วย ยืนเฉยๆเลยแต่เขาจะเดินมาหาเอง ตอนนี้แม่เขาไม่ร้องนะครับ ปกติ แม่เขาจะร้องเรียกอยู่ตลอด นี่ครับ สมาชิกประชากรก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ตัวที่หกครับ มีหกตัวครับ เห็นแม่ว่าเดี๋ยวปีนี้ก็ประมาณปลายปีเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ลองทับดู จะเอาตัวผู้มาทับดูตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ยังก่อน ตัวนี้รู้สึกว่ายังยังไม่ถึงช่วงเขา แต่ตอนนั้นเห็นแม่ว่าถึง ถึงแล้ว เดี๋ยวแม่จะลองทับดู แล้วก็จะทับนี่ด้วย เดี๋ยวตอนนี้ให้ลูกก็หย่านมก่อน ตอนนี้ยังไม่หย่า แล้วก็จะทับ พื้นที่เลี้ยงก็แคบครับ เลย แม่ว่าจะปล่อยแต่ไม่รู้จะปล่อยตัวไหน พื้นที่เลี้ยงก็แคบครับ คอกเล็ก เอาแค่นี้ก็หกตัวนี้ก็ถ้าโตจริงๆก็ อัดเต็มเลยครับ เอาแค่นี้ก็เต็มกันแล้วไม่มีพื้นที่จะยืนแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ น้องดวงดาว มอง